มวลน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลมาจากเขตอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ได้ไหลลงสู่คลองพรหมโหด ซึ่งเป็นคลองสายหลักผ่านอำเภออรัญประเทศ ลงสู่ประเทศกัมพูชา ทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ในเขตเทศบาลเมืองอรัญประเทศอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดน้ำท่วมสูงฉับพลัน ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าต้องระดมขนของย้ายขึ้นไปอยู่ที่สูง โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานเข้าช่วยประชาชนขนย้ายสิ่งของ ซึ่งนับได้ว่าปีนี้เป็นปีที่น้ำท่วมหนักสุดในรอบ 8 ปีของอำเภออรัญประเทศ เพราะพื้นที่มีลักษณะเป็นที่ลุ่มต่ำ จึงทำให้เกิดน้ำท่วมเกือบจะทุกปี
ก็หนักอยู่อย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ2 วันที่ผ่านมาน้ำไหลจากห้วยบมโหดก็จะไหลลงทางประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็มาผ่านในพื้นที่ของเทศบาลเมืองอรัญประเทศ 13 ตำบลตอนนี้ท่วมไปสัก8แล้ว คือตอนนี้เดิมเนี่ยมันมีปัญหาทั้ง 9 อำเภอเลยนะครับ ตอนหลังเนี่ยสถานการณ์คลี่คลายก็มาหนักเอาซีกตะวันออก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือ 4 อำเภอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตาพระยานะครับ ที่วังน้ำเย็น แล้วก็ที่อรัญประเทศ รวมถึงตอนนี้ที่อำเภอเมืองยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็เป็น 4 อำเภอนะครับ ทั้งหมดรวมแล้ว 20,000 กว่าครัวเรือนครับตอนนี้ครับ
น้ำที่ท่วมขังในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากฝนตกในพื้นที่เป็นน้ำที่ไหลบ่ามาจากพื้นที่ข้างเคียง ที่อำเภออรัญเนี่ยเป็นที่ลุ่มต่ำนะครับมวลน้ำทั้งหมดที่มาเนี่ยจะระบายลงไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ปรากฏว่ามวลน้ำทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาหนุนอยู่ทำให้การระบายของเราช้าจึงเอ่อท่วมในพื้นที่ขึ้นมานะครับ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เวลาประมาณ18วันที่18ตุลาเวลาประมาณ 20 นาฬิกา เราก็ ปล่อยให้ระบายตามธรรมชาติแล้วก็มีการกำจัด วัสดุที่กีดขวางทางน้ำเพื่อให้น้ำระบายได้เร็วขึ้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นริมคลองพรหมโหดที่น้ำไหลเชี่ยวนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาโดยใช้ เครื่องเจ็ตสกีซึ่งสามารถทำแรง ต้านทานแรงน้ำเชี่ยวๆได้เข้าไปส่งอาหารส่งน้ำนะครับ น้ำเชี่ยวเป็นคลองใหญ่เวลาน้ำมวลน้ำมาเยอะๆเนี่ยน้ำเชี่ยวมาก นะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับว่าสถานการณ์นี้คาดว่าจะเกิดอยู่ประมาณสัก 4-5 วัน
นอกจากนี้ตำบลโดยรอบก็ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเช่นเดียวกัน อาทิเช่น ตำบลท่าข้าม ตำบลฟากห้วย ตำบลบ้านใหม่หนองไทร ตำบลบ้านด่าน และยังมีอีกหลายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 20,000 ครัวเรือน นอกจากนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่จากหลายๆหน่วยงานที่มาจากทั้งต่างอำเภอและต่างจังหวัดได้ร่วมมือให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้าน โดยการแจกน้ำดื่ม ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ รวมไปถึงยาสามัญประจำบ้าน เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้จริงๆภาคเอกชนช่วยเรามาโดยตลอดนะครับช่วยเรามาโดยตลอดทั้งหอการค้ามูลนิธินะครับ ทุกมูลนิธิเลยเราช่วยกันนะครับ ก็ เหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ โดยสภากาชาดไทยก็ระดมนะครับ ข้าวของนะครับมาช่วยรวมถึงอาหารแห้งอาหารสดทั้งหลายมาช่วยกันครับ ต้องเตือนพี่น้องนะครับช่วยดูแลนะครับ นอกจากตัวเองซึ่งลุยน้ำไปมาแล้วเรื่องสุขภาพ อยากให้ดูเรื่องเด็กเด็กเล็กๆด้วยบางทีไม่มีผู้ใหญ่ไปเล่นบางทีเผลอนะครับ ข้างล่างเราไม่เห็นบางทีตกท่อไปอันนี้อาจจะอันตรายนะครับ รวมถึงไฟฟ้าอันนี้ต้องดูนะครับ บางบ้านนี่น้ำท่วมเยอะปลั๊กไฟอยู่ระดับต่ำอันนี้อาจจะเกิดอันตรายก็ห่วงในเรื่องของสุขอนามัย เรื่องของสุขภาพ เรื่องความปลอดภัยนะครับอาชีวิตรักสิ่ง เป็นห่วงกับทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดูแลเด็กๆ ดูแลครอบครัวด้วยครับ
ยังมีความต้องการที่จะ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่อีกนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาก็ยังสามารถนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยอยู่ได้ครับ ก็ติดต่อมาที่ กองอำนวยการแล้วเนี่ยครับหรือว่าเบอร์ที่ว่าการอำเภออรัญก็ได้ครับ เบอร์ 037231016 นะครับประสานล่วงหน้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ติดต่อกลับไป
ชาวสระแก้วหรือก็ที่อื่นก็ได้นะครับที่เห็นความเดือดร้อนที่อยากจะเข้ามาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน ก็ให้ติดต่อทางในส่วนของจังหวัดก็ได้นะครับหรือติดต่อทางที่อำเภออรัญประเทศก็ได้หรือติดต่อประสานงานกับในเครือข่ายของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสระแก้วก็ได้ครับเรายินดีที่จะไปรับและก็ยินดีที่จะรับการนำสิ่งของไปส่งต่อให้พี่น้องชาวบ้าน นะครับขอบคุณมากครับ
นับได้ว่าพื้นที่ที่กำลังประสบอุทกภัยในประเทศไทยขณะนี้ ก็ได้มีอีกหลายพื้นที่ที่มีประชาชนได้รับผลกระทบ และรอการช่วยเหลือ โดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้เร่งเข้าช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้